รวมบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยสูงนะครับ ทั้งบัญชีเงินฝากทั้งสลากนะครับ อัตราดอกเบี้ยตั้งแต่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงสูงสุดนะครับ เป็นอัตราดอกเบี้ยของเงินฝากต่างประเทศ สี่จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และยังมีสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปีนะครับ ทั้งแบบใบสลากและแบบดิจิทัลที่ให้รางวัลพิเศษถึง เจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับ รางวัลเดียวนะ เจ็ดสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว และยังมีรางวัลที่หนึ่งมูลค่า สิบ ล้านบาทอีกด้วย แล้วก็สลากออมสินพิเศษ สอง ปี มูลค่าจัดใหญ่ สามสิบ ล้านบาทนะครับ ลุ้นกันได้ทุกงวดเลย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ธนาคารกรุงไทยนะครับ ออกแคมเปญบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับ กับฝากประจำ หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่ สี่จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝาก ยู เอส ดี ที่กรุงไทยรับดอกเบี้ยสูงอย่างต่อเนื่อง เปิดบัญชีได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแคมเปญนะครับ จุดเด่นของบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศที่ให้อัตราดอกเบี้ยนะครับ สูงสุดที่ สี่จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุดเด่นคือเลือกเปิดบัญชีได้มากถึง สิบสาม สกุลเงินนะครับ ได้แก่ ยู เอส ดี จี บี พี อี ยู อาร์ เจ พี วาย เอส จี ดี นะครับ ซี เอช เอฟ เอ ยู ดี เอ็น แซด ดี เอช เค ดี ซี เอ ดี และ ซี เอ็น วาย นะครับ สำหรับสกุลเงิน เอ็ม วาย อาร์ นะครับ หรือ ไอ ดี อาร์ ให้เฉพาะนะครับ ลูกค้านิติบุคคลเท่านั้น และรับฝากและถอนเฉพาะเงินตราต่าง โอนเงินต่างประเทศเท่านั้น แล้วก็สะดวกนะครับสำหรับผู้มีรายรับเป็นเงินสกุลต่างประเทศเหมาะสำหรับลูกค้าที่มีการใช้งานเงินตราต่างประเทศอยู่เสมอช่วยให้บริหารต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่มีจำนวนเงินขั้นต่ำในการฝากนะครับ สามารถเปิดบัญชีศูนย์เหรียญได้นะครับ ไม่เก็บค่ารักษาบัญชี หมดกังวลเรื่องการโดนหักค่ารักษาบัญชีที่ไม่เคลื่อนไหว ไม่มีค่าคอมมิชชั่นนะครับ ไม่มีเก็บขั้นต่ำ ห้าร้อย บาท ได้รับดอกเบี้ยสูงกว่าอัตราเงินฝาก ที่เป็นเงินบาทนะครับ แล้วป้องกันความเสี่ยงค่าเงินผันผวนเป็นเครื่องมือลดความเสี่ยงจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน และเปิดบัญชีด้วยระบบ Smart Open Account เลยทีเดียวนะครับ การจ่ายดอกเบี้ยและการหักภาษีณที่จ่าย การจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์จ่ายดอกเบี้ยปีละสองครั้งเดือนมิถุนายนและธันวาคมของทุกปี เงินฝากต่างประเทศจ่ายตามเวลาที่ครบกำหนดการฝากตามอัตราดอกเบี้ยซึ่งกำหนดในวันที่ฝากนะครับข้อมูลเพิ่มเติมในกรณีถ้าถอนก่อนครบกำหนดจะถูกหัก สองเปอร์เซ็นต์ จากอัตราดอกเบี้ย บัญชีเงินฝากกระแสรายวันไม่มีอัตราดอกเบี้ยนะครับ ข้อมูลเป็นไปตามที่ธนาคารได้มีการกำหนดเอาไว้นั่นเอง การหักภาษีหน้าที่จ่ายนะครับ หักภาษีหน้าที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับบุคคลธรรมดานะครับ เงินฝาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับบุคคลธรรมดาเงินฝากออมทรัพย์ไม่ต้องเสียภาษีหากดอกเบี้ยไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับถ้าเกิดดอกเบี้ยไม่เกินก็ไม่ต้องเสียเนาะและหนักการฝากนะครับรายละเอียดนะครับสกุลเงินต่างประเทศค่าธรรมเนียมการฝาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินขั้นต่ำห้าร้อยบาทค่าธรรมเนียมการถอนสกุลเงิน ยู เอส ดี ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินสกุลอื่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินขั้นต่ำห้าร้อยบาทนำเงินบาทซื้อเงินตราต่างประเทศนะครับฝากเข้าบัญชีในอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับต้องแสดง work permit นะครับและหนังสือรับรองรายได้ซื้อได้ไม่เกินรายได้ที่ได้รับค่าธรรมเนียมนั้นนะครับหนึ่งไม่เก็บค่าธรรมเนียมการฝาก สอง ไม่เก็บค่าธรรมเนียมการถอนเพื่อแลกเป็นเงินบาทกรณีถอนเพื่อโอนออกไปต่างประเทศนะครับแต่ไม่เกินจำนวนที่นำฝากก็ไม่ต้องเสียครับนะโอนไปต่างประเทศนะครับอินเทอร์เน็ตโดยแจ้งนะครับแอดไว้เงินโอนต่างประเทศขาเข้าและขาออกทางอีเมลไม่คิดค่าธรรมเนียมนั่นเองนะครับนะนี่คือข้อดีนะครับ ความเสี่ยงก็มีนะความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนที่ขึ้นลงตามภาวะตลาดมันเป็นปกติเนาะนะครับต้องระมัดระวังหน่อยธนาคารใช้อัตรานะครับ T นะครับ T ทับ T นะครับในการคำนวณขายเงินตราต่างประเทศให้ลูกค้าเพื่อนำมาฝากเข้าบัญชีเงินฝาก เอฟ ซี ดี นะครับธนาคารก็ใช้อัตราเดียวกันนะครับ T ทับ T ในการรับแลกเงินตราต่างประเทศจากบัญชีเงินฝาก เอฟ ซี ดี ของลูกค้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับธนาคารออมสินนะครับออกแคมเปญสลากออมสินพิเศษหนึ่งปีทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลนะครับลุ้นรางวัลพิเศษมูลค่าเจ็ดสิบล้านบาทนะครับหนึ่งรางวัลก็เรียกว่าใครถูกนะครับเปลี่ยนชีวิตเลยเอาไปเลยเจ็ดสิบล้านบาทนะครับรวยเพียงข้ามคืนนะครับใครสนใจนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดและยังลุ้นรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสิบล้านบาททุกเดือนนะครับที่มีมานะคือของเดิมอ่ะยังคงจัดหนักจัดเต็มอยู่ตัวสลากออมสินพิเศษนะครับหนึ่งปีทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัลนะครับสำหรับใบสลากนั้นจะเป็นงวดที่หกร้อยหกนะครับหน่วยละหนึ่งร้อยบาทสลากดิจิทัลนะครับงวดที่หกร้อยสิบสามนะครับโดยเงินรางวัลและดอกเบี้ยของบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีเช่นเคยนะครับฝากครบอายุได้เงินต้นและดอกเบี้ยนะครับเข้าบัญชีเงินฝากที่เป็นบัญชีคู่โอนอัตโนมัตินะครับลุ้นรางวัลสิบล้านบาทยังคงมีอยู่นะแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับสำหรับรางวัลพิเศษนั้นนะครับรางวัลพิเศษจริงๆอ่ะมันเป็นหนึ่งร้อยล้านบาทแต่ผ่านไปแล้วไงนะครับสำหรับสามสิบล้านบาทแรกนะครับในเดือนพฤษภาคมวันที่สิบหกเนี่ยผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้จะเป็นในช่วงนะครับในช่วงรางวัลจับฉลากในวันที่ในครั้งที่สองนะครับครั้งที่สองไม่ใช่เดือนมิถุนายนโทษทีครั้งที่สองจะเป็นเดือนนะครับกรกฎาคมนะครับวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้า หกแปด จำนวน หนึ่ง รางวัล รางวัลละ เจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับ แบบกำหนดงวดและหมวดอักษรของรางวัลพิเศษนั่นเองนะครับนะรับไปเลยนะ โดยการได้รับรางวัลนั้นมันมีเงื่อนไขคือ หนึ่ง นะครับ รางวัลครั้งที่สอง ผู้ที่รับรางวัลจะต้องมารับมอบรางวัลด้วยตนเองที่ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่นั่นเองนะครับ แล้วก็ในวันที่มารับมอบรางวัลผู้ที่รับรางวัลจะต้องไม่ถอนคืนสลากที่ถูกรางวัลพิเศษก็คงไม่มีใครถอนคืนหรอกเนาะนะครับ ได้ตั้ง เจ็ดสิบ ล้านบาทนะ
จุดเด่นของสลากนะครับ เราจะมาพูดสลากดิจิทัลนะ ครอบคลุมทั้งใบสลากและแบบดิจิทัลเลย ก็คือครบอายุจะได้เงินต้นคืนนะครับ เงินต้นไม่หาย แถมได้ลุ้นรางวัลทุกเดือนรางวัลที่หนึ่งมูลค่า สิบ ล้านบาท และรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับ แล้วก็รางวัลพิเศษซึ่งจะจัดในแต่ละช่วงนะ ซึ่งช่วงนี้จะเป็นรางวัลนะครับ ทองคำแท่งหนัก สิบ กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ในออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะฝากถอนได้ผ่านแอป MyMo นะครับ ง่ายๆ ตรวจสลากด้วยตัวคุณเองนะครับ หรือ รอนะเงินรางวัลโอนเข้ามาอัตโนมัติก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ
หลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับระยะเวลาการฝากสลากออมสินพิเศษ หนึ่ง ปี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกแปด เป็นต้นไป ผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไป นิติบุคคลทุกประเภท อายุของสลากนะครับ หนึ่ง ปีมีสิทธิ์ถูกรางวัล สิบสอง ครั้ง ราคาขายหน่วยละ หนึ่งร้อย บาท รายละเอียดของดอกเบี้ยฝากครบ หนึ่ง ปีจะได้รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดสอง บาทต่อหน่วยนะครับ หรือร้อยละ ศูนย์จุดสอง ต่อปีนะครับ ยี่สิบ สตางค์นั่นเองนะต่อหน่วย อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขการฝาก ฝากไม่ครบ หก เดือนหักส่วนลด สอง บาทต่อหน่วย ฝากครบ หก เดือน ไม่ครบ หนึ่ง ปีไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย
วงเงินการรับฝากนะครับ สามารถเลือกวงเงินนะครับในการรับฝากได้ตั้งแต่ หนึ่งพัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น ห้าหมื่น หนึ่งแสน ห้าแสน นะครับ สอง หรือสามารถระบุจำนวนเงินที่ต้องการ เช่นนะครับ หนึ่งพัน บาทนะ หรือสูงสุดไม่เกิน สิบ ล้านบาท โดยระบุเฉพาะจำนวนที่หารด้วยพันลงตัวนะครับสาม วงเงินการทำรายการสูงสุด สิบ ล้านบาทต่อวันนะครับ วงเงินรวมการโอนภายในบัญชีตนเองด้วยนะ สี่ ธนาคารนะ ถ้าเกิดเป็นรูปแบบของดิจิทัลนะครับ ดิจิทัลเนี่ยจะไม่ออกใบสลากให้สามารถตรวจสอบผ่านแอป MyMo ได้ ห้า สามารถนะครับฝากเพิ่มในทะเบียนสลากเดิมได้นะครับเรื่อยๆเลยนะ ออกรางวัลนะครับ จะออกรางวัลทุกวันที่ สิบหก ของทุกเดือนนะครับ หยุดจำหน่ายทุกวันที่ สิบหก ของเดือนนั้นๆนะครับ การรับเงินนะ โอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเผื่อเรียกนะครับที่เป็นบัญชีคู่โอนในวันถัดไปหลังวันออกรางวัลนั่นเองนะครับ เงื่อนไขหลักนะหากประสงค์ถอนนะครับสลากฉบับที่ถูกรางวัลควรดำเนินการนะครับหลังจากวันที่ออกรางวัลแล้วนะเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการรับรางวัลเพราะว่าเงื่อนไขการรับรางวัลเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องถือครองสลากนั้นอยู่นะอย่าเพิ่งไปถอนก่อนแต่ผมว่าถ้าถูกรางวัลเนี่ยคงไม่มีใครถอนเราคงก็ฝากไปเรื่อยๆนะครับสองผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกนะครับเผื่อเรียกพิเศษนะ ที่เป็นบัญชีคู่โอนสำหรับการรับโอนเงินนะครับเงินต้นและดอกเบี้ยเมื่อสลากครบอายุและเงินรางวัลเข้าบัญชีคือซื้อผ่านแอปดิจิทัลเนี่ยมันดีตรงที่เราไม่จำเป็นต้องเอาสลากไปขายหรืออะไรเงี้ยนะนะครับมันจะโอนเข้าอัตโนมัติเลยแล้วคุณก็ไปรอซื้อเอานะซื้อทิ้งได้เลยนะครับสามต้องสมัครใช้บริการผ่าน MyMo นะเฉพาะแบบดิจิทัลนะครับและฝากถอนทำรายการผ่านแอป MyMo สี่ ไม่รับฝากบัญชีร่วมหรือบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ ห้า ไม่สามารถใช้เป็นหลักทรัพย์กู้เงินธนาคารออมสินนะครับหลักทรัพย์ประกันผู้ต้องหาในชั้นสอบสวนของตำรวจอัยการและการประกันตัวในชั้นศาลนะครับหรือหลักประกันการออกหนังสือค้ำประกันหรือ แอล จี นะครับสลากครบอายุนะครับโอนเงินสลากครบอายุและดอกเบี้ยถ้ามีนะครับเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีผู้โอนนะครับรางวัลนะรางวัลที่หนึ่งนะครับมูลค่ารางวัลละสิบล้านบาทรางวัลที่สองนะครับหนึ่งรางวัลรางวัลละหนึ่งล้านบาทรางวัลที่สาม ห้ารางวัลรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทรางวัลที่สี่ สิบรางวัลรางวัลละ สามพัน บาทรางวัลที่ห้า สิบห้ารางวัลรางวัลละ หนึ่งพัน บาทรางวัลเลขท้ายสี่ตัวหนึ่งรางวัลรางวัลละสองร้อยบาทรางวัลเลขท้ายสามตัวหนึ่งรางวัลรางวัลละแปดสิบบาทอ่ามีรางวัลเลขท้ายสามตัวที่เพิ่มเข้ามานะเมื่อก่อนมันรางวัลเลขท้ายสามตัวเนี่ยมันเพียงแค่สี่สิบบาทเองนะอันนี้เพิ่มมาแปดเอ่อเพิ่มมาอีกสี่สิบนะครับเหมือนกับลดอัตราดอกเบี้ยใช่ไหมแล้วมาเพิ่มรางวัลแทนอ่ามันก็น่าสนใจดีทีเดียวเลยนะนะครับถ้าใครสนใจจอง
ดอกเบี้ยครบอายุนะครับระยะเวลาการฝากหนึ่งปีอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสอง บาทต่อหน่วยนะครับหรืออัตราดอกเบี้ยประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถอนคืนจะได้รับหนึ่งร้อยบาทยี่สิบสตางค์นั่นเองนะครับและการออกรางวัลธนาคารออมสินจะทำการออกรางวัลสลากดิจิทัลหนึ่งปีณธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ทุกวันที่สิบหกของเดือนนะครับโดยจะทำการถ่ายทอดสดผ่านทางสื่อออนไลน์ Facebook นะครับ Facebook Live ตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีนั่นเองนะครับ ธนาคารไทยเครดิตนะครับออกแคมเปญเงินฝากประจำทันใจระยะเวลาการฝาก สิบสอง เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับใกล้จะหมดเดือนแล้วใครยังไม่ฝากก็ลองไปดูรายละเอียดกันนะครับบัญชีเงินฝากประจำทันใจระยะเวลาการฝาก สิบสอง เดือนให้อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับให้อัตราดอกเบี้ยสูงสามารถถอนดอกเบี้ยไปใช้ได้เลยโดยไม่ต้องรอครบกำหนดนะครับรับดอกเบี้ยทันใจณวันที่ฝากกรณีนำฝากด้วยเงินสดเท่านั้นนะครับเงื่อนไขการให้บริการบัญชีเงินฝากประจำทันใจอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ฝากเปิดใช้ให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป ให้ผู้บริการให้บริการผู้ฝากประเภทบุคคลธรรมดาเท่านั้นไม่รับเปิดบัญชีร่วมบัญชีและบัญชีหรือนะครับ เปิดบัญชีขั้นต่ำและฝากต่อเนื่อง
ฝากเมื่อครบกำหนดนะครับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทนะสูงสุดไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับแล้วก็ต้องฝากให้ครบ สิบสอง เดือนการจ่ายดอกเบี้ยทันใจเมื่อฝากด้วยเงินสดณวันที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อนะครับและหักภาษีณที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนดอกเบี้ยที่ได้รับตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรกรณีฝากด้วยเช็คจะจ่ายดอกเบี้ยเมื่อทราบผลเรียกเก็บเช็คนั้นสำหรับดอกเบี้ยหากไม่ได้ถอนออกนะครับหรือนำเงินมาฝากเพิ่มหลังจากวันเปิดบัญชีหรือฝากต่อธนาคารจะถือว่าเงินฝากส่วนที่เกินจากจำนวนเงินเปิดบัญชีครั้งแรกหรือจำนวนเงินที่ฝากต่อนะครับและจะคำนวณดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์นะครับและหักภาษีหน้าที่จ่ายตั้งแต่บาทแรกเป็นต้นไปสามารถถอนเงินฝากส่วนที่เกินได้ทั้งจำนวนนะครับแต่ไม่สามารถถอนเงินฝากบางส่วนของเงินต้นที่ได้รับดอกเบี้ยณวันที่ฝากนะครับเงินต้นครั้งแรกที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อหากถอนบางส่วนจนทำให้เงินต้นลดต่ำกว่าจำนวนเงินเปิดบัญชีหรือฝากต่อต้องปิดบัญชีเท่านั้นกรณีถอนเงินต้นหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝาก สิบสอง เดือนหรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของบัญชีเงินฝากประจำทันใจธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศของธนาคารณวันที่ผิดเงื่อนไขนะครับหลังหักภาษีณที่จ่ายนะครับตามระยะเวลาที่ฝากเงินนั้นนะสำหรับดอกเบี้ยที่ธนาคารจ่ายเกินไปรวมภาษีที่หักณที่จ่ายธนาคารจะหักคืนจากเงินต้นที่ฝากไว้กับทางธนาคารทั้งนี้ลูกค้าต้องเป็นผู้ขอคืนภาษีหักณที่จ่ายดังกล่าวจากกรมสรรพากรด้วยตนเองเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากลูกค้าจะต้องแจ้งความประสงค์ในการฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจหรือประสงค์ฝากบัญชีเงินฝากประเภทอื่นๆของธนาคารในช่วงระยะเวลานี้นะครับผู้ฝากติดต่อแจ้งความประสงค์ที่สาขาที่เปิดบัญชีตั้งแต่วันที่ครบกำหนดเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับช่วงระยะเวลาที่ผู้ฝากติดต่อธนาคารและคิดดอกเบี้ยนะครับตามประกาศณขณะนั้นจากยอดคงเหลือในบัญชีทุกสิ้นวันนะครับและจ่ายดอกเบี้ยณวันที่ผู้ฝากติดต่อสาขาที่เปิดบัญชีนะครับแจ้งความประสงค์ฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจหรือวันที่ พ้นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับนับตั้งแต่วันที่เงินฝากครบกำหนดหักภาษีณที่จ่ายตั้งแต่บาทแรกหากบัญชีเงินฝากประจำทันใจครบกำหนดผู้ฝากไม่มาติดต่อที่สาขาที่เปิดบัญชีภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนนับตั้งแต่วันที่เงินฝากครบกำหนดบัญชีดังกล่าวจะถูกโอนอัตโนมัติเป็นเงินฝากออมทรัพย์ทั้งจำนวนและอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศของธนาคารณขณะนั้นนะครับเอกสารการเปิดบัญชีนะครับบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับแล้วก็หมายเหตุการปิดบัญชีสามารถปิดบัญชีได้เฉพาะสาขาที่เปิดบัญชีและต้องทำการปิดบัญชีด้วยตนเองเท่านั้นสองธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขต่างๆให้เป็นไปตามประกาศของธนาคาร สาม อัตราดอกเบี้ยเงินฝากอัตราดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมอื่นๆเป็นไปตามประกาศและระเบียบที่ธนาคารกำหนด สี่ เงินฝากที่รับความคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากตามจำนวนที่กำหนดไว้ในกฎหมายนะครับ สลากออมสินพิเศษ สอง ปีนะครับ ออมสินจัดหนักแจกรางวัลใหญ่ สามสิบ ล้านบาทนะครับ และฝากครบ สอง ปีได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับ หน่วยละ ศูนย์จุดเก้า บาทต่อหน่วยนะครับ และการันตีรางวัลเมื่อ รางวัลที่ถูกทุกงวดเมื่อฝากขั้นต่ำ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ฝากได้ที่ธนาคารออมสินนะ สามสิบ ล้านบาทนะครับ ยังคงรุ้นได้ต่อเนื่องนะครับ ในทุกๆเดือนตลอด ยี่สิบสี่ เดือน ยี่สิบสี่ งวด สำหรับสลากออมสินพิเศษอายุ สอง ปีนะครับ งวดที่ สองร้อยหกสิบสอง แล้วนะครับ และสลากออมสินพิเศษดิจิทัลอายุ สอง ปี งวดที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันอ่านะครับ สลากทั้งสองแบบนะครับ มีสิทธิ์ถูกรางวัล สามสิบ ล้านบาทเหมือนกัน แล้วก็ รุ้นรางวัลทุกเดือนนานถึง ยี่สิบสี่ งวดด้วยกันนะครับ รางวัลใหญ่คือ สามสิบ ล้านบาท บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีอัตราดอกเบี้ยนะครับ ไม่เสียภาษีเงินรางวัลนะครับ รับไปเต็มๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์ จุดเด่นของตัวสลากออมสินพิเศษนะครับ ทั้งในในรูปแบบดิจิทัลและในรูปแบบใบสลากนะครับ ก็คือครบอายุได้รับเงินต้นคืน ลุ้นรางวัลได้ทุกเดือนนะครับ รางวัลที่หนึ่ง สามสิบ ล้านบาท และรางวัลอื่นๆอย่างมากมายนะครับ แล้วก็มูลค่าลงทุนต่อหน่วยไม่มากนะครับ หนึ่งหน่วย หนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วก็สำหรับสลากที่ท่านนะครับ ออมง่ายๆผ่านแอป MyMo นะครับ ฝากกันได้ต่อเนื่อง ฝากกันได้ทุกๆวัน ผ่านหน้าจอเดียวโดยไม่ต้องไปสาขาง่ายนิดเดียวนะครับ แล้วก็ดูผลการถูกรางวัลได้ผ่านแอปด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็แจ้งเตือนการถูกรางวัลนะครับ ผ่าน notification นะครับ ทราบผลรางวัลในแต่ละงวดได้เลยนะครับ ระยะเวลาการฝากตั้งแต่วันที่ สอง เมษายน สองห้าหกแปด เป็นต้นไป ผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไป นิติบุคคลทุกประเภทนะครับ อายุสลาก สอง ปี สิทธิการถูกรางวัล ยี่สิบสี่ ครั้ง หน่วยละ หนึ่งร้อย บาท ฝากครบ สอง ปีได้รับ ศูนย์จุดเก้า บาทต่อหน่วยนะครับ หรือร้อยละ ศูนย์จุดสี่ห้า ต่อปี อัตรากรณีผิดเงื่อนไขการฝาก ฝากไม่ครบ หก เดือน หักส่วนลด สอง บาทต่อหน่วย ฝากไม่ครบ สอง ปี ไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย ฝากขั้นต่ำนะครับ หนึ่งร้อย บาทหรือ หนึ่ง หน่วย แล้วก็ไม่จำกัดวงเงินการรับฝากต่อรายนะครับ ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ย จ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากก็คือ สอง ปี โดยโอนเข้าบัญชีเงินฝาก เผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอน การออกรางวัลทุกวันที่หนึ่งของเดือนนะครับ ยกเว้นเดือนมกราเดือนแล้วก็วันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ และเดือนพฤษภาคม ออกรางวัลวันที่ สอง พฤษภาคมนั่นเอง แล้วก็จุดหยุดจะจำหน่ายในวันที่ออกรางวัล การรับรางวัลโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนในวันถัดไปจากวันที่ออกรางวัลเงื่อนไขหลักหากประสงค์ถอนสลากฉบับที่ถูกรางวัลควรดำเนินการหลังจากวันที่ออกรางวัลแล้วเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการรับเงินรางวัล สอง ผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนสำหรับการรับโอนเงินต้นดอกเบี้ยเมื่อสลากครบอายุและก็เงินรางวัลด้วยนะครับ สาม รับฝากบัญชีร่วมได้ไม่เกินสามคน สี่ ไม่รับฝากบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ สลากครบอายุโอนเงินสลากครบอายุเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนได้เลย เงินรางวัลนะครับรางวัลที่หนึ่งจำนวนหนึ่งรางวัล รางวัลละสามสิบล้านบาทรางวัลที่สองจำนวนหนึ่งรางวัลรางวัลละหนึ่งล้านบาทรางวัลที่สามจำนวนห้ารางวัลรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทรางวัลที่สี่จำนวนสิบรางวัลรางวัลละ สามพัน บาทรางวัลที่ห้าจำนวนสิบห้ารางวัลรางวัลละ หนึ่งพัน บาทรางวัลเลขท้ายสี่ตัวจำนวนหนึ่งรางวัลรางวัลละแปดร้อยบาท กำหนดงวดและหมวดอักษรเฉพาะรางวัลที่หนึ่งและรางวัลที่สองเท่านั้นนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอัตราดอกเบี้ยครบอายุนะครับฝากครบสองปีได้รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้า บาทต่อหน่วยนะครับหรืออัตราดอกเบี้ย ต่อปีคือ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเวลาถอนคืน จะได้รับนะครับหนึ่งร้อยบาทเก้าสิบสตางค์นั่นเองนะครับสามารถที่จะดูการออกรางวัลนะครับถ่ายทอดการออกรางวัลได้ นะครับในวันที่หนึ่งของเดือนโดยถ่ายทอดผ่านออนไลน์นะครับตั้งแต่ สิบนาฬิกา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีนั่นเองนะครับ